ความจริงมีอยู่สองความจริง ความจริงที่เป็นปัจเจกหรือเรียกว่าความจริงเฉพาะบุคคล ซึ่งไอความจริงอันเนี้ยมันเป็นความจริงที่เชื่อต่อๆกันมา มันเป็นความจริงที่ถูกถ่ายทอดลงมาจากปู่ย่าตาทวด ความจริงข้อที่สองคือความจริงที่เป็นสัจธรรมอันเที่ยง ความจริงหนึ่งเดียว หมายความว่าต่อให้เจ้าเป็นผู้ใด ต่อให้เป็นพุทธคริสต์อิสลามเว้าไทยลาวฝรั่ง ก็ไม่ผิดเพี้ยนไปจากความเชื่อนี้ อย่างเช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก พระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก เราอยู่ภายใต้โลกแห่งกฎแรงโน้มถ่วง ดังนั้นอะไรที่อยู่สูงจะตกลงมาต่ำ จังสี่เพิ่นเอิ้นว่าสัจธรรมหนึ่งเดียว ความจริงหนึ่งเดียว ปันซินี่เฮามีหน้าที่เดียวคือหน้าที่แห่งการแยกแยะว่าอันไหนจริงของเขา อันไหนจริงของเรา และอันไหนจริงของกลาง ถ้าเราเข้าใจแบบนี้นะลูก เวลาเราสดับรับฟังหูเราเนี่ยจะเป็นหูทิพย์ หูทิพย์จะฟังออกว่า อันนี้มันความจริงของเจ้าบ่แม่นความจริงของข่อย แล้วก็อันนี้ความจริงของข่อยบ่แม่นความจริงของเจ้า และสิบ่เถียงกัน ดังนั้นเวลาที่เราเจอความคิดต่าง หรือใครที่ไม่เห็นตามเรา ก็ให้รู้ว่ามันก็เป็นความจริงของเขาก็ไม่ใช่ความจริงของเรา ดังนั้นมันจึงจะต้องหาตรงกลาง